สวัสดีครับคุณผู้ชมทุกท่านอยู่กับผมช่างเอ๋ลำพูนนะครับ ในช่อง YouTube ช่างเอ๋ลำพูน ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามด้วยนะครับ เพื่อจะไม่พลาดคลิปใหม่ๆสำหรับตอนนี้นะครับก็มา test เครื่องอินเวอร์เตอร์ Solotech ตัวนี้นะครับ วี เอ็ม ทู ขนาด ห้าพันห้าร้อย วัตต์นะครับ ตัวสีขาวคาดดำ ด้านล่างมันจะมีสีขาวอีกทีนะครับ เป็นฝาปิด ตัวนี้นะครับ เป็นของคุณลูกค้านะครับ จังหวัดตากส่งเข้ามาซื้อตัวใหม่ๆเลยนะครับ ไปติดตั้ง แล้วก็เปิดกี่ท่าไหนไม่รู้นะครับ เครื่องพัง ขึ้นโค้ดอะไรต่างๆนะครับ แจ้งเตือนก็ส่งมาซ่อมนะครับ ตรวจสอบแล้วมีภาคจ่ายไฟนะครับ ตัวหม้อแปลงไดเกตไหม้ แล้วก็มีพวก ไอ จี บี ที ของภาคอินเวอร์เตอร์เสียอยู่สองตัวครับ ระบบ charger ทำงานปกติ ก็ได้ทำการซ่อมและเปลี่ยนเรียบร้อยแล้วนะครับ อีกอย่างหนึ่งนะครับที่คุณลูกค้าท่านนี้พลาดนะครับ ที่โทรมาสอบถาม ก็เนื่องจากว่าอินเวอร์เตอร์พวกนี้นะครับ ด้าน เอ ซี output ที่ต่อเอาไปใช้งานนะครับ หลายท่านจะต่อเข้าขนานกับไฟบ้านเลยนะครับ โดยที่ไม่มี เอ ที เอส ผลปรากฏว่าไฟในบ้านมีอยู่แล้วนะครับ สองร้อยยี่สิบ แล้วเอาตัวนี้ไปต่อเข้าเบรกเกอร์ย่อยนะครับ เพื่อจะจ่ายไฟสลับเข้าไฟบ้าน แต่ลืมเอาเบรกเกอร์ main ลงนะครับ ทำให้ไฟ สองร้อยยี่สิบ มาชนกันนะครับ ไฟ สองร้อยยี่สิบ ของอินเวอร์เตอร์กับไฟ สองร้อยยี่สิบ ของไฟบ้าน ที่จริงมันคลื่นเดียวกันนะครับ คลื่น pure sine เหมือนกัน แบบนี้นะครับ แต่มันไปกันไม่ได้นะครับ มันไปไปไปกันไม่ได้ หลายคนคิดแบบนี้นะครับ อินเวอร์เตอร์ที่ใช้กับแบตเตอรี่ เป็นอินเวอร์เตอร์ off grid นะครับนะ อินเวอร์เตอร์ที่ใช้แบตเตอรี่ สิบสอง โวลต์ ยี่สิบสี่ โวลต์ สามสิบหก สี่สิบแปด นะครับ เห็นว่ามีไฟ สองร้อยยี่สิบ โวลต์ ไปดันเข้าที่ไฟบ้านเลยนะครับ ทำเหมือน grid tie อินเวอร์เตอร์ หรือต่อเหมือน on grid นะครับ แบบนี้ไม่ได้นะครับ ไม่ได้ ถ้าต่อแบบนี้ระเบิดแน่นอนนะครับ ดีนะครับ ตัวนี้ที่ยังมีเบรกเกอร์อะไรป้องกันไว้นะครับ มันเด้งก่อนเลยไม่เสียหายมาก ไม่งั้นก็อันตรายนะครับ อันตราย ก็ซ่อมเรียบร้อยนะครับ ได้ทำการ test มาได้สักพักหนึ่งแล้วนะครับ โดยการจ่ายไฟจาก switching ครับ ดึงโหลดที่ สามร้อย วัตต์ สามร้อย วัตต์ กินกระแส ดี ซี ที่ เจ็ด แอมป์นะครับ ตอนนี้ก็ได้ใช้มิเตอร์ตัวสีแดงนี้นะครับ จับไฟ Input ด้านแผงโซลาร์เซลล์นะครับ แล้วก็มิเตอร์ตัวนี้นะครับ จับไฟ High Volt นะครับ ที่อยู่จุดตัว C นี้นะครับ ที่ออกจากภาค ดี ซี to ดี ซี ยังไม่มีอะไรร้อนนะครับ เปิดได้สักพักหนึ่งแล้ว แล้วก็มี scope นะครับในการจับ เอ ซี output นะครับ เอ ซี input ยังไม่ได้ต่อนะครับ เนื่องจากไม่มีปัญหาอะไร รุ่นนี้เป็นรุ่นปุ่มสัมผัสนะครับ ช่วงหลังๆนะครับ มีรุ่นนี้เข้ามาซ่อมเยอะนะครับ เนื่องจากการผิดพลาดการต่อใช้งานนะครับของหลายๆท่านที่ซื้อไปต่อใช้งานเองนะครับสำหรับใครที่ให้ช่างไปติดตั้งนะครับ ส่วนมากจะไม่ค่อยมีปัญหา เนื่องจากว่าช่างก็จะมีประสบการณ์นะครับ แล้วก็จะได้ทำการตรวจเช็คอะไรต่างๆนะครับ เพื่อมั่นใจแล้วนะครับ ถึงจะต่อระบบอินเวอร์เตอร์เข้ากับไฟบ้านนะครับ ใครที่ใช้อินเวอร์เตอร์ไฮบริดนะครับ จะต่อยากนิดนึง จะยากกว่าระบบ on grid ถ้าใครใช้ไฮบริดก็ควรมี เอ ที เอส ต่อข้างนอกนะครับ โดยตรวจเช็คระบบ ground ให้ดี ด้าน neutral ที่ออกจากอินเวอร์เตอร์มานะครับ ไม่ควรต่อลงดินนะครับ หรือว่าไม่ควรต่อกับไม่ต่อร่วมกับขั้ว neutral นะครับ neutral หรือว่าของไฟบ้านนะครับนะที่ตู้คอน sumer ของไฟบ้าน neutral เขาจะต่อลงดินนะครับ แต่ เอ ซี output ของอินเวอร์เตอร์นะครับไม่เหมาะที่จะต่อลงดินนะครับ ให้ต่อลอยๆแบบนี้ไปหาอุปกรณ์ไฟฟ้าเลย ยกตัวอย่างเช่น ที่ผมใช้ตอนนี้นะครับ ด้าน เอ ซี output ออกจากปลั๊กมาก็ไปหาโหลดเลยนะครับ เป็นหลอดไฟเป็นอุปกรณ์ไฟฟ้าอะไรต่างๆนะครับ ถ้าไม่ใช้ใช้ไม่เกินนะครับ ใช้ไม่เกินกำลัง ของเครื่องและแบตเตอรี่นะครับ มันจะไม่มีปัญหาอะไรเลย แล้วก็ บี เอ็ม เอส ก็มีส่วนนะครับ ถ้าเป็น บี เอ็ม เอส ที่เป็น Smart บี เอ็ม เอส มันสามารถตั้งกระแสชาร์จได้นะครับ กระแสชาร์จ กระแส discharge นะครับ ตั้งได้ แต่ถ้าเป็นรุ่นที่ ตั้งไม่ได้นะครับ กระแสชาร์จมันจะได้แค่ ห้าสิบ แอมป์นะครับ ใน บี เอ็ม เอส ที่เป็นรุ่น หนึ่งร้อย แอมป์นะครับ จะได้ครึ่งหนึ่ง หลายคนก็ตั้งชาร์จไป หกสิบเจ็ดสิบ แอมป์ แบบว่าชาร์จเข้าไปแล้วมันไม่เข้าแบตนะครับ เนื่องจากว่า บี เอ็ม เอส มันตัด ถ้า บี เอ็ม เอส ตัดมันตัดทั้งไฟ in และ out ด้วยนะครับ ทำให้ไม่มีไฟ ดี ซี ออกจากขั้วแบต หลายคนก็คิดว่าเครื่องมีปัญหาแล้วนะครับ มันไม่ใช่นะครับ ก็เลยแนะนำให้ ทดลอง ตั้งกระแสชาร์จที่ สี่สิบ แอมป์นะครับ ตามหลักของแบตเตอรี่ลิเธียมนะครับ หนึ่งร้อย แอมป์จะตั้งกระแสชาร์จที่ สามสิบ แอมป์เท่านั้นนะครับ ก็ให้คุณลูกค้าลองตั้งที่ สี่สิบ แอมป์หรือ สามสิบ แอมป์ ผลปรากฏว่า บี เอ็ม เอส กลับมาทำงานแล้วก็ใช้งานได้นะครับ ก็เป็นอย่างที่ผมได้สันนิษฐานไว้นะครับ เอาละ ตอนนี้ผมจะมา test ให้ดู ตอนนี้ดึงไฟจาก switching ตรงๆเลยนะครับ จ่ายให้โหลดที่ สามร้อย กว่าวัตต์ ครับ หน้าเครื่อง บอกที่ บอกวัตต์ที่ใช้งาน กดยากนิดนึงนะครับ ใช้อยู่ สี่เปอร์เซ็นต์ นะครับ ของเครื่อง สองร้อยหกสิบ วัตต์นะครับ จะเห็นว่ากินกระแสด้าน ดี ซี ที่ เจ็ด แอมป์นะครับ ถ้าเป็นระบบ ยี่สิบสี่ โวลต์ จะกินกระแสที่ สิบสี่ แอมป์นะครับ ถ้าเป็นระบบ สิบสอง ก็ จะหารเข้าไปนะครับ อาจจะคูณเข้าไปนะครับ เป็นเท่าตัว สิบสี่ สอง ก็นู่นนะครับ หลายแอมป์เหมือนกันนะครับ เอาละ เดี๋ยวผมจะเพิ่มโหลดเข้าไปนะครับที่ อ่า ตอนนี้กินที่ สิบสี่ แอมป์นะครับ เดี๋ยวผมจะปล่อยไฟ ด้านแผงโซลาร์เซลล์เข้าไปนะครับ มาดูกันนะครับ จะเห็นว่าคลื่นไม่ค่อยสวยเนื่องจาก มันมีสาย กาวหลวมอยู่นะครับ อ่ะ เดี๋ยวผมจะเปิดไฟจากแผงเข้าไปนะครับ ปึ๊บ อ่า ตอนนี้มีไฟจากแผงเข้ามาที่ สามร้อยสามสิบเก้า โวลต์แล้ว จะเห็นว่ามีการกินกระแสน้อยลงนะครับ กินกระแสด้าน switching นะครับ น้อยลง ตอนนี้ดึงไฟจากแผงโซลาร์เซลล์ล้วนๆนะครับ แต่เมื่อมันทำงานแบบนี้ไม่ควรปิดแบตเตอรี่นะครับ ต้องมีเลี้ยง เวลาแดดอ่อนนะครับ มันก็จะดึงไฟจากแบตเตอรี่ผสมผสานกันไป หลายคน อยากลองนะครับ ไม่ไม่ควรนะครับ ลองไปเรื่อยไม่ได้ ที่เห็นคลื่นเพียวไซไม่ไม่สวยนะครับ เนื่องจากไม่ได้ใช้แบตเตอรี่โดยตรงนะครับ เมื่อกี้ เมื่อกี้ไม่ได้ใช้แบตเตอรี่โดยตรง ใช้ switching นะครับคลื่นมันเลยออกมาไม่สวยแต่ให้ใช้แบตเตอรี่นะครับ มันจะโค้งนวลสวยนะครับ จะเห็นว่าตอนนี้ใช้ไฟจากแผงอย่างเดียวเลยนะครับ ไม่มีการกินกระแสจากแบตเตอรี่เลยนะครับ ตอนนี้ดึงโหลดที่ประมาณอ่าห้าร้อยสี่สิบวัตต์นะครับ มีไฟจากแผงโซลาร์เซลล์เข้า charger นะครับ พร้อมทั้งที่ชาร์จลงแบตแล้วก็จ่ายให้โหลด แต่ผมไม่ได้ใช้แบตเตอรี่นะครับ มันเลยไม่มีการชาร์จลงแบต ก็มา test ให้ดูนะครับคร่าวๆประมาณนี้นะครับสำหรับใครที่จะต่อใช้งานอินเวอร์เตอร์ไฮบริดนะครับ ก็ควรคิดดีๆนะครับไล่วงจรดีๆ อย่างที่ผมบอกนะครับ ต่อยังไงก็ต่อได้อย่าให้อย่าให้ไปชนกับไฟบ้านนะครับ แล้วก็ตั้ง บี เอ็ม เอส ดีๆ อีกอย่างหนึ่ง เอ ซี ด้าน Output นะครับ ให้ต่อไปหาอุปกรณ์ไฟฟ้าเลย ห้ามมีสายใดสายหนึ่งลงดินนะครับ ลงดินไม่ได้นะครับไม่ว่าจะเป็นขั้ว N ขั้ว L ยิ่งเป็นขั้ว L ยิ่งไปใหญ่เลยนะครับ ถ้าเป็นไฟบ้านนี้ช็อตแน่นอนนะครับ เป็นขั้ว N บางคนก็นึกว่ามันเป็น neutral เหมือนการไฟฟ้าไม่ใช่นะครับ มันเป็น neutral ที่อินเวอร์เตอร์ผลิตออกมา ถ้าเราไปต่อลงกับสายดินนะครับ อาจจะทำให้เครื่องมีปัญหาแบบนี้ได้นะครับ เป็นบางยี่ห้อนะครับ บางยี่ห้อดีๆก็สามารถลงได้เหมือนกัน ถ้ากลัวไฟดูดนะครับ ก็ให้ต่อสายดินแบบนี้นะครับ หรือว่าต่อที่น็อตตัวถังนะครับ จะเห็นว่ามีสัญลักษณ์สายดินอยู่นะครับ อันนี้ต่อลงดินได้นะครับ เวลาเกิดไฟรั่วจากแผงจากอะไรนะครับ จับที่ตัวถังมันจะไม่มีการดูดเลย ลองมาวัดดูนะครับว่า รุ่นนี้นะครับ มันมีไฟออกมาทั้งขั้ว N ขั้ว L หรือเปล่านะครับ ผมจะวัดให้ดู ตอนนี้ผมแตะที่ขั้ว N นะครับ จะเห็นว่าไม่มีนะครับ ไม่มีไฟสว่าง ผมจะแตะที่ขั้ว L นะครับ นี่จะเห็นว่ามีไฟออกนะครับ นี่นะครับขั้ว N อ่าขั้ว N ไม่มีเห็นไหมครับ อินเวอร์เตอร์รุ่นนี้นะครับ ข้อดีคือว่าเราเอาไขควงวัดไฟนะครับ แตะที่ขั้ว L นะครับ มันจะมีไฟแต่ขั้ว N ไม่มีนะครับขั้ว N จะไม่มีไฟ แต่ไม่ควรต่อลงดินนะครับ ถ้าเป็นรุ่นหน้าจอสัมผัสนะครับ จะมีไฟออกทั้งสองเส้นเลยนะครับ แตะแบบนี้นะครับ ทางขั้ว N ขั้ว L มันจะมีทั้งสองเส้นเลย หลายคนก็คิดว่าเครื่องมันมีปัญหาไม่ใช่นะครับ เป็นปกติของเครื่อง ก็ ที่จริงยี่ห้อเดียวกันนะครับ อุปกรณ์ภายในคล้ายๆกันหมดนะครับ แต่ มันมีไฟออกมาทั้งสองเส้นนะครับ เหมือนอินเวอร์เตอร์ off grid นะครับ อินเวอร์เตอร์ off grid จะมีไฟทั้งสองเส้นเลยนะครับ ทั้งแบบหม้อแปลง toroid หม้อแปลงต่างๆ หรือว่าแบบ switching แบบนี้นะครับ อ่ะเดี๋ยวคลิปจะยาวนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับฟังรับชมนะครับ อาจจะพูดเยอะไปนิดนึง ก็ เป็นข้อมูลที่ผม รับรู้มานะครับ แล้วก็ตามประสบการณ์ของผมนะครับ มาพูดคุยให้เพื่อนสมาชิกในช่อง YouTube ช่างเอ๋ลำพูนได้ฟังกันนะครับ จะเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมครับ ฝากกดไลค์กดแชร์บอกติดตามกันด้วยนะครับ สวัสดีครับ